ดูดูให้ดี มีอะไรให้ดู ใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเราไม่ให้ดู เอ๊ะ มามามาทำงานดีกว่าเรา
มันจะต้องยากขึ้นทุกวันใช่ไหม
น่ารัก
อ่ะทักทายก่อนแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่อง Dodee Style วันนี้นะครับผมโดจะมารีวิวน้อง Chanel ใบนี้นั่นเองติ๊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 งนะครับผม ใบนี้ก็คือ Chanel Mini แปด Caviar Leather Silver Hardware ครับผม ใบนี้เป็นใบที่เป็นลูกรักของโดเลยนะ เพราะว่าด้วยความที่น้องเป็นสีน้ำเงินครับ
คอลเลกชันนี้มีกี่สี
ที่ฮินฮินนะก็จะมีสีชมพู สีแดง สีครีม สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีเหลือง เคยเห็นสีเขียวด้วยนะ สีที่หายากที่สุด น่าจะเป็นสี ทอง เป็นสีทอง หนังจระเข้ ราคาแบบ ขึ้นไปเกือบสามแสนแล้วอะล่าสุดที่เห็นนะ สองแสนแปดอะเห็นล่าสุดแล้วก็หายไปแล้ว และความพิเศษของใบนี้ก็คือความหาไม่ได้ครับ เพราะว่า Chanel เลิกผลิตรุ่นนี้ไปแล้ว ไม่ผลิตหนังนี้แล้วอะคือจริงๆอะถ้าเกิดเดินเข้าช็อป Chanel ตอนนี้คุณก็ซื้อได้ครับ แต่ว่าจะไม่ได้หนังคาเวียร์จะได้เป็นหนัง lamb แทน เพราะว่า Chanel เลิกผลิตหนังคาเวียร์รุ่นนี้ไปแล้ว มันเลยทำให้รุ่นนี้ที่เป็นหนังคาเวียร์ราคาดีสูงขึ้นมาก ราคา resale แพงมากตอนนี้นะครับ คาเวียร์เนี่ยจะเป็นหนังที่ แข็งแรงมาก เป็นรอยยากมาก ใช้งานแบบ ลุยๆได้สบายๆ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหนัง lamb เนี่ย หนัง lamb มันจะมีความ ความแบบละมุน ความนุ่ม ความ นิ่มๆสูง และอ่อนแอมาก อย่างเช่นอะเราใช้หนัง lamb ใช่ไหม เล็บเราโดนนิดหน่อยอะเป็นรอยแล้วนะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นคาเวียร์ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นคาเวียร์ซึ่งเราโดนเล็บอะไรมันก็ไม่ยอมเป็นรอย
อ๋อ ถ้าโดนโจรกรีดกระเป๋า
ก็พังเหมือนกันจ้ะ <laughs> รู้ไหมครับว่าทำไมโดถึงเอาสีนี้มาใบนี้มา เพราะว่า ราคาไม่แรงเท่าสีดำ <laughs> อันนี้หนึ่งเลยนะสองโดเป็นคนเกิดวันอังคาร ไม่ได้เชื่อเรื่องมูเตลูเท่าไหร่หรอก เป็นคนเกิดวันอังคารเขาบอกว่าถ้าเกิดใช้สีน้ำเงินเนี่ย จะทำให้การเงินเข้ามาการการเงินการงานดีร่ำรวยเงินทองบางคนนะเขาไปซื้อกระเป๋าออกมาใหม่จากช็อปนะ แล้วเขาก็ไปแบบให้หลวงพ่อเขาเจิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วหลวงพ่อก็ลงทองให้เลยจ้า <laughs> แปะทองเลยปึ้งโห นี่ก็พอจะไปลงทองดีไหมนะ อ่ะกลับมาเรื่องที่เรื่องกระเป๋ากันต่อดีกว่าว่า น้องดียังไงพิเศษยังไงใช้งานง่ายยังไง ใบนี้อย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเป็น caviar skin นะคะ caviar skin เนี่ยมันจะ ทนทานมากแล้วก็เป็นรอยยากแล้วก็ใบนี้นะครับผมอะไหล่เป็นสีเงินรมดำ Chanel เนี่ยเขาจะมีอะไหล่ที่เด่นๆเลยนะก็คือสีทองกับสีเงินแต่โดมองว่าถ้าเกิดแบบเราต้องการซื้อมาใช้แบบยาวๆลงทุนได้ไม่อยากให้มีตำหนิเกี่ยวกับอะไหล่โดแนะนำให้ซื้อสีเงินแบบนี้นะครับผมเพราะว่าหลายๆคนอาจจะมีความคิดที่ยังผิดอยู่คือคิดว่าซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมาอะไหล่สีทองอะไหล่ไม่ลอก อันนี้อันนี้อยากให้ทุกคนได้เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับกระเป๋าจะแพงขนาดไหนจะเป็น Hermès จะเป็นอะไรก็ตามถ้าเกิดคุณใช้ไปนานๆแล้วก็เสียสีนานๆ ยังไงก็ fade ยังไงก็มีจางอันนี้อยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่นะครับโดก็เลยคิดว่าสมมุติถ้าเกิดอยากจะลงทุนกระเป๋าสักใบหนึ่งเนี่ยโดแนะนำให้เป็นสีเงินมันจะไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆใบนี้กันก่อนเนาะ เป็นคาเวียร์เนาะอ่ะรู้กันอยู่แล้วด้านข้างประมาณนี้นะฮะ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ด้านหลังจะประมาณนี้อ่ะย้อนกลับไปที่ อี พี หนึ่งก่อน อี พี หนึ่งโดเคยพูดว่าใบนั้นอ่ะ เจ็ดจุดห้า เขาได้เอา Smile Pocket ออกไปแล้ว แต่ใบนี้ยังมีอยู่เห็นไหมเนี่ยมันสะดวกมากๆเลยนะโดเป็นคนที่ชอบใช้ Smile Pocket มากๆเพราะว่าเวลาเราแบบ เอาบัตรเครดิตรูดน้ำมันหรือซื้อของอ่ะเราสามารถแบบเอาบัตรที่ใช้แบบบ่อยๆอ่ะเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็หยิบตึ๊กตึ๊กตึ๊กง่ายๆนะครับผมประมาณนี้อันนี้คือข้อดีของ Smile Pocket นะซึ่งน้องมินิแปดใบนี้ยังมีอยู่ยังมีให้ใช้งานอยู่นะดีมากๆเวลาเปิดก็หมุนแบบนี้นะครับ คลิกเปิดขึ้นมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมให้ดูภายในภายในเป็นสีน้ำเงินครับตามสีกระเป๋าเลยภายในสีน้ำเงินครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ holo ใบนี้ยังเป็นสติกเกอร์ holo กับการ์ด holo อยู่นะยังไม่ได้ฝังชิปเนาะแล้วก็ในนี้ก็จะมีช่องช่องซิปหนึ่งช่องแล้วก็ช่องเล็กๆหนึ่งช่องเอาไว้ใส่แบบพวก card holder นะครับ ใบนี้นะโดว่าน่าจะใส่โทรศัพท์หนึ่งเครื่องสายชาร์จแป้งพับลิปสติกแล้วก็กุญแจรถก็น่าจะพอแล้วน่าจะเพียงพอแล้วจริงๆใส่ได้มากกว่านั้นแต่โดไม่อยากให้ยัดเข้าไปมากขนาดนั้นเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้กระเป๋าเสียทรงอืมพอกระเป๋าเสียทรงแล้วก็ราคาก็จะตกสายก็จะเป็นยาวๆแบบนี้ครับ ไม่สามารถปรับระดับได้สมมติถ้าเกิดแบบผู้หญิงตัวเล็กๆซื้อไปใช้อย่างเงี้ยหรือว่าเอาไปใช้อ่ะมันก็จะยาวละพื้นไปเลยลากเลยจ่ายไปแล้วลากเลยเดี๋ยวด้วยจะทำให้ดูนะครับว่ามันใช้งานได้แบบไหนบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ cross body แบบธรรมดาก่อน ยืนได้เนาะ อ่ะ cross body แบบธรรมดานะประมาณนี้ คือ สำหรับสำหรับโดโดมองว่ามันพอดีพอดีตัวโดมันกำลังดี shoulder ไหล่ก็จะประมาณนี้มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะกำลังดี หรือถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าพี่ๆผู้หญิงนะ มันสามารถทำแบบนี้ได้ เปิดขึ้นมาปุ๊บ คล้องไปทางนี้นะครับ อ๋อ แล้วก็ เอาไว้ทางนี้ เห็นไหม เนี่ย มันก็จะได้เป็นใส่อย่างนี้ประมาณนี้ เห็นไหม
อ๋อน่ารัก
เออ มาเลิศเนาะ นี่แหละครับ มันก็จะประมาณนี้ หรือว่าสำหรับใครที่คิดว่าเนี่ยทำแบบนี้มันสั้นเกินไปโด มีวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ มันสามารถสายสั้นลงมาได้ นั่นก็คือ ตัดสายทิ้ง <laughs> ไม่ใช่ ก็คือมันจะมีอุปกรณ์อยู่อุปกรณ์หนึ่งที่สามารถเอามาเกี่ยว เกี่ยวกับสายอะ แล้วก็ รัดมันไว้ มันจะทำให้สายอะมันสั้นลง มันจะเกี่ยวอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็จะล็อกเอาไว้ แล้วมันก็จะทำให้สายสั้นลง ก็มันก็ขึ้นมาได้เรื่อยๆ แล้วแต่ซื้อได้ที่ Shopee ทั่วไปครับ อันนั้นนะฮะ ดูดีแบรนด์นี้ไม่มีขายนะ อันนั้นนะ
อ้าวดูดีแบรนด์เนมขายกระเป๋าเหรอ
เอ้า หลุดปากอีกแล้ว เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องราคาตอนนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ คือเราจะบอกว่า กระเป๋ารุ่นนี้เหมาะสำหรับการลงทุนมากๆเลย เพราะว่า Chanel Mini แปด เนี่ย รุ่นเนี้ย เมื่อ ปีที่แล้วอะ พี่รู้ไหมว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอง มันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ถึง แปดหมื่น นะพี่ แล้วราคา resale ตอนเนี้ยสูงสุดที่เราเช็คเมื่อวานอยู่ที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาท คือราคามันขึ้นมากๆนะครับผมหาซื้อไม่ยาก แต่ว่าหาซื้อราคาดีๆยากมากตอนนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไปตามหาได้แล้วกันเนาะ
ที่
ที่ดูดีแบรนด์เนม <laughs> ไม่ใช่ ที่แบบร้านทั่วไป ร้านขายแบรนด์เนมทั่วไปนะครับผม ถ้าเกิดพี่คนไหนเจอราคาดีๆอ่ะ โดแนะนำให้รีบซื้อ แล้วรีบเก็บ แล้วก็เอามาขายโดได้ อืม ดีๆทั้งนั้นเลย โอเคสำหรับใครที่กำลังตามหาน้องใบนี้อยู่ ถ้าเกิดเจอก็รีบคว้าไว้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามว่า อี พี หน้าด้วยจะเอาอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะ รับรองว่าเป็นสินค้าที่ต้องเป็น rare item แล้วก็หายากมากๆแน่นอน และทำกำไรได้แน่นอนนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ ดูดูให้ดี มีอะไรให้ดู ใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเราเรามาให้ดู เย้